ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยว part หนึ่งก็จะกลับมาเล่นเกม Space Agency เช่นเคยนะครับ ไอนูรัส วันนี้จาก Quick Play เราก็จะมาเล่นโหมด Career อันที่สองครับ เราจะไป resupply กันนะครับ
สวัสดีทุกท่านวันนี้ผมบางนะครับ
คุณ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 
มาเล่นเกมเดอร์ละ
อย่าเปิดเสียงมันเข้าไมค์ผม
โอเคฮะ
มันเข้าไมค์ อืม เวรกรรมนะมึง
นี่ครับเครื่องจะมีปัญหาแบบนี้ครับคือเราจะไม่เห็นภาพกับบางคลิป
เอ ก็
แล้วซึ่งคลิปนี้ก็มัน
สำหรับ การอ่านของรีบาวครับ
ขึ้นเลย
ของผมนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากไอ้คลิปเมื่อกี้นะแม่งเสือกโหลดไม่ได้นะ
บางครั้งมันก็ผิดพลาดครับ แต่ว่าแบบมันก็แบบไม่มีภาพดำนะ ถ้ามันสำเร็จ เราจะส่ง เอช ทู โอ กับ ออกซิเจนไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรา
เออใช่ พี่พัด
ใส่หัวแล้วก็ติด
อืม
booster
พี่พัด เดี๋ยวกูขอลองโหลดเกมมันนั้นก่อนได้ไหมในคอมมึง
เกมอะไรอะ
สลามเรนเจอร์
Slime Rancher
เรนเจอร์ เรนเจอร์ถูกแล้ว
ไม่ อ่านว่า Ranger พ่อมึงสิ
จริงๆลุงพี
ใครอ่านอย่างนั้นวะ เฮ้ย บ้าหรือเปล่า
จริง
ซี เอช เนี่ยนะอ่านว่าเจอ
เออ
เป็นไปไม่ได้หรอก คุณผู้ชมครับ คุณไปประกันกับผมได้เลยว่า ซี เอช ไม่ได้อ่านว่าเจอแน่นอน
ใช่ฮะ โอเค
ซี เอช มันมีเสียงก็คือน่าจะเป็นเชอเชอร์อะ
โทษทีนะครับที่คอมเสียงดังเพราะคอมพิวเตอร์เขาก็มีปัญหาแบบนี้แหละ เดี๋ยวกูจะอัดสลามเรนเจอร์ด้วยนะฮะแล้วก็สลามเรนเจอร์นี่แบบโหลดโคตรง่ายเลยนะฮะ
Five, four, three, two,
จริงๆ
engine start.
เอาแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
Booster ignition and liftoff.
Windows สิบ
Tower cleared.
รอโหลดนะ
โหลดเลยโหลดเลย
รอโหลดครับ เดี๋ยวกูขอ
เฮ้ย เอ็งโหลดเลย
อะไรเนี่ย
เออ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ลบ โอเค ตอนนี้ผมกำลังปล่อยจรวดไปอวกาศนะครับ
Commence roll program.
ตอนนี้ดิบาก็ปล่อยให้เขาเล่นคอมไปนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตลามเรนเจอร์ แต่กูไม่รู้แต่กูก็ไม่รู้ว่ากูจะเอาลง channel ยังไงดี
Approaching engine cutoff. Booster set. Engine cutoff. Stage set.
อุ้ย อืม
Start set.
ตอนนี้นี่ก็มันกันแบบ ถึงแล้ว ต่อไปเราก็จะมาส่งไปที่ sta นะครับ star station หรือสถานีอวกาศนั่นเองหัวลังเลงอยู่นะครับ นี่แค่นี้ต้องเลงด้วยเหรอเนี่ย อือสามสองหนึ่งอืด เยี่ยมเลย ตอนนี้ผมขอ หันด้านเพื่อที่จะแบบลดความเร็วก่อนนะครับ ซึ่งการขับจรวดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แล้วก็การสร้างจรวดก็อบ
แล้วตอนนี้ผมก็เซียนคอมพอสมควรนะฮะ โอเค วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ มึงจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออสลามลันเชอร์จริงๆด้วยเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย พี่พัดมาอ่านดิ เฮ้ยพี่พัด
อย่าพึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวยานเดี๋ยวยานอวกาศกูชนกับดาวเทียม
พี่พัดที่มันเป็น I N นะ
R A N รัน ก็เขาอ่านว่าสลามเลนเชอร์ไงรันเชอร์
อ๋อโอเคหวานเป็นเลนอีกแล้วโอเคนะ
เลนต้องมันต้องตัว E
เออไอ้เหี้ยนะ ไม่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สถานีอวกาศกาซิโดมั้ง ที่
โอเคนี่กูต้องพิมพ์เองใช่ไหมได้ได้ S L I M E
โอเคยังอัดอยู่ถือว่าดีมาก
L I M E ตารางเรนเจอร์ ตอนโหลดเกมตารางเรนเจอร์นะทุกคนเล่นได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว็บโหลดเหมือนเหมือนเว็บที่โหลดใน Final Fantasy World เรียบร้อยกดปุ่มสีเทาจำได้แม่นเลย
หลังจากนั้นก็เปิดหัวออกมา
กดเสร็จแล้วก็รอโหลด
Fairing set.
โอเคไหม
ใช่น่าจะอย่างนั้น
โอเค ระหว่างรอ เอ๊ะน่ารัก
ตอนนี้ผมกำลังเปิดหัวแล้วก็ กำลังจะไปแล้ว นี่ก็เคลื่อนที่โคตรช้าเลย
โอ้ดัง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  โคตรชอบอ่ะ
ถ้าเกิดว่าจะฟังการอ่านที่ถูกต้องนะ ไปฟังกับคนสร้างเกมโน่น
เออเนาะ ตบมือตบมือ
ฟังกับคนสร้างเกมโน่น
จำจำวิธีโหลดได้เลยอ่ะโอ้โหสองนาทีเสร็จ ชาติหน้าเสร็จมั้งในเกมเนี้ย
ห้าสิบเอ็ดนาที
ห้าสิบสี่ อันนี้นี่ไม่จำเป็นแล้วนะท่านผู้ชมเอ๊ะหรือจำเป็นวะ เออไม่จำเป็นแล้ว เออจำเป็น ที่หนูชอบเกม Slime Rancher นี่เพราะไม่ต้องถามนะฮะว่าทำไม มันเป็นการเลี้ยงสลามนะฮะ แล้วก็เป็นการซื้อดงนะฮะ แล้วก็ทำการเพิ่มเงินเพื่อซื้อของที่มันดูดีขึ้นนะ
ซึ่งก็น่า
แล้วก็จะมีพวกศัตรูอย่างเช่นพวกทานะฮะทานี่จะเป็นตัวที่
Docking successful.
มันจะมีพอตด้วยนะ พอตนี่เอาไปใช้เพื่อแลกกับเงินนะฮะ แล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิด
ซึ่งเองก็พูดซะน่าเล่นเชียว
แล้วแล้วถ้าเกิดพอตนะครับ ถ้าเกิดพวกตารางตัวใหญ่มันกินนะครับ จะกลายเป็นทานะครับ แล้วก็จะมาทำลายเรา แล้วถ้าเกิดเราตายของที่เรามีอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งมีอยู่สี่ช่องนะจะจะหายไปหมดเลย
แล้วสรุปคือจะคุณจะให้ผมพูดเกี่ยวกับเกมตัวเองบ้างไหมเนี่ย
ก็ดีฮะก็ดี
คนนี่อัดแต่ของคุณอย่างเดียวเลย
กูยังกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับกูยังไม่ได้อัดเลยครับพี่ครับ
ใช่
ขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมครับ
Mission complete.
เย่ส่งของสำเร็จ
โอ้
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง กูจะอัดต่อนี่ไหมเนี่ย
ก็ดีนะ
เราอย่างนี้ใช่ไหมได้ เอาเสียงเต็ม
ยิงตารามไปถึงไอ้นี่คือการเลี้ยงตาราม
โอเคต่อไปเราจะไป manned flight manned flight เขาให้ทำอะไรนะผมลืม ก็คืออ๋อ
เออพี่พัดเมื่อกี้ลุงพีพูดอ๋อพี่พัดก็พูดอ๋อพร้อมกันเลย พร้อมกันเลย <laughs> อ๋อพร้อมกันเลย
เรา เราต้องส่งยานอวกาศไปโคจรรอบโลกแล้วก็พามันลงมาครับ ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ Apollo Service Module นะครับ โคตรเสียงโคตรดังเลย ไม่ก็เดลต้าเลยครับ
อยากได้ตารามน้ำอ่ะตารามน้ำ แล้วก็เกม Slime Rancher นี่นะครับเราห้ามเราห้ามโดดลงน้ำกันเลยทีเดียวเพราะถ้าเกิดโดดลงน้ำนี่แบบโอ้ my god นะฮะคือจะจมน้ำตายแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำตื้นๆเราก็อยู่ได้นะแต่ถ้าเกิด มันมันจะมีรูปหัวมันจะมีรูปเงินรูปหัวใจแล้วก็รูปสายฟ้านะครับโอเค
คือสรุปผมกำลังสร้างจรวดแล้วคุณก็กลัวสมาธิจนผมหยิบอะไรใส่มั่วหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ปล่อยออกได้แล้ว
T minus twenty seconds.
น่ากดผิด
Five,
กดที่นาฬิกาข้ามเวลา
four, three, two, engine start.
ติดเครื่องแล้ว
Booster ignition and liftoff.
โอ้โหโคตรเร็วอะโคตรเร็ว โอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว
Tower cleared.
เร็วโคตรโคตร
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาครับนี้ เดี๋ยวกูกินจนตาลายเลย โอเค ตอนที่หกตอนล่าสุด
Commence roll program.
ยิงไงทา
คอนเทสโกโปรแกรม ตอนนี้ผมควรต้องลดเสียงหน่อยโอ้โอ้ โอ้ไม่นะ
Booster set.
Boost yourself โอเค
Engine cutoff.
Approaching Energy Cut off โอเค
แล้วก็พี่พัดถ้าเกิดอยากเล่นสลามเรนเจอร์นี่พูดเลยนะไอ้ไอ้พวกทาที่มันจะทำร้ายเราเนี่ยมันแพ้น้ำเว้ยแล้วเราสามารถดูดน้ำขึ้นมาได้
Stage set.
ดีเหลือเกินเนาะ เอาทำไม กูแยกส่วนไม่ได้
Booster set.
ตอนนี้เราก็ต้องกด เซฟ ตอนนี้เรากำลังจะส่งยานอวกาศไปโคจรรอบโลกนะครับ ยูฮู แต่ไม่ว่าไงเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะกลับลงโลก ซึ่งผมก็เรียนวิธีการกลับลงโลกมาแล้วนะครับ
โอ้ตารามทอง
อืม
โคตรดัง
ตอนนี้เราน่าจะครบวงโคจรหนึ่งรอบแล้วมั้ง โอเคครบละ ดูจากอะไรดูจาก quest ว่ามันครบแล้ว เอาไม่ได้จะสร้างจรวดใหม่ ลดความเร็ว วงโคจรเริ่มเสีย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ไม่อาร์กเหรอเมกาบอสไอสัตว์ใหญ่ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้
Crew module set.
เรากำลังจะเอา cabin crew ลงสู่โลกครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก มั้ง ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ซึ่งเราก็ต้องควบคุมไม่ให้ยานมันไหม้ซะก่อนนะครับ โอ้ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ายานมันแดงจนทั้งลำแล้วมันนานเกินไปมันจะตูมครับ
ระเบิดนะครับต้องเริ่มเกมใหม่กันเลยทีเดียว
ใช่แต่มันมี checkpoint ให้ครับ
พี่พัดถ้าเสร็จด่านนี้แล้วช่วยมาดูอะไรหน่อยฮะโอเคนะครับ
บางคำครับผมปล่อย ผมปล่อยร่มชูชีพแล้วเขาจะลงมา แค่ตัดเชือกออกจากร่มชูชีพไม่ถึงกับระเบิดกันเลยทีเดียว โอ้ไม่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 
นี่คือรูอะไรเรียกอะไรอยู่ในรูซึ่งมันคือแมงมุมไทรันเทล่าอยู่ในไทยเนี่ยนะใช่อืมอืมเพิ่งสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
คุณ
น้องพัดดาวน์โหลดวินโดว์เสร็จยัง
คอมหนูยังโหลดเร็วกว่าเลย
อะไรนะครับ
ดาวน์โหลดวินโดว์เสร็จยังครับ
ยังเลยครับหกเปอร์เซ็นต์เองครับ
เอ็งอย่าพูดแทรกเขาดิพ่อถามเขาอะอืม ปล่อยต้องชูชีพไปแล้วกัน
Parachute deployed.
เย้ เราจะกลับถึงโลกแล้ว
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าใน เอ อาร์ เค มันมีบอสตัวแบบนี้ด้วย
อ๋อโอเค
ไม่ใช่มอสอันนี้ไม่ใช่มอสนะ
ไม่ใช่มอส
นี่บอสนะ
เออรู้
โอ้อยากจับอ่ะ โคตรใหญ่ ตอนนี้
ถ้า
สิบสองเปอร์เซ็นต์
ถ้าจับได้นะ
เออเล่นไฟในเฟสติวัลดีกว่า
เล่นรอ ส่วนผมก็เล่นอันนี้ต่อ แล้วก็จะลงสู่โลกแล้วครับ
ก่อนอื่นปิดเสียงปิดเสียง
ซึ่งเกมนี้ก็จะมีภาพและเสียงที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ค่อนข้างสนุก เออ ไม่ระเบิด เย้ ประเทศไทยรอดแล้ว
แล้วก็อีกอย่างนะครับ Final Fantasy World อัปเดตแล้วครับ คือมันมันจะเป็นระบบ สาม ดี ครับผม แต่คุณยังไม่ได้อัปเดตครับมันเลยแบบ ยังไม่ใช่ สาม ดี ฮะเข้าใจไหม
อ๋อ ก็ดีนะ
เอาเข้ามาเจอบอสเลยอะไรเนี่ย
ก็ดีนะ ก็ดีนะ ดีนะ ดีนะดีนะ
ตีตรงไหนเนี่ยตีจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เหรอ แสดงว่านี่มันเป็นบอสระดับเดียวกับเราอะ
โอ้โหตีทีนึงขี้หลุดเดี๋ยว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 
ต่อไปเราจะส่ง
มาตรงนี้นี่ ต้องเอานี้มา
เราจะส่ง telescope ออกไปนะครับ
แม็กกะไบ โอ้ยสโนว์โบไม่เอาไม่เอา โอเคจะทำไม่ตายสปริงอะไรก็ไม่รู้กัดโคตรแรงเลยกัดเป็นพัน กัดอีกรอบ อาเมอร์ซองกีบ็อกดีกว่า โอเค เดี๋ยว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  แม็กกะไบ
เออผิดอันผิดอันผิดอัน ผิดอัน
สปริงลุก
จะบอกนะว่าเอ็มพูดเสียงดังจนเขานี่กดผิดอันหมดแล้วเนี่ย
เออน่าจะใช่
อ้าว แสดงว่าต้องใช้จรวดระดับกลางดิโอ้โห
กัดเป็นพิษไรสัตว์เอ้ย เดี๋ยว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 กัดกัน
เราใช้จรวดระดับกลาง แล้วเราก็จะใช้
อ่า
Black Arrow อะไรสักอย่างเนี่ย เพราะมันเป็นแล้วก็ของ Saturn V นี่ดี
ให้พี่แจงก่อน
ใช้ทักโมดูลครับ
ให้พี่แจงก่อนได้เปรียบ
ไม่เราก็ใช้ไอเนบูลาสักอย่างเนี่ย
เข้ามันก็เจอบอสกันเลยทีเดียวครับ
แล้วก็ใช้ทักโมดูล มันไม่ attach booster แน่นอนนะ
อ๋อไอตรงนี้นี่เองอ้าว
ก็ยังมันยังไม่มี booster
ผมโดนขัง
เย่เรามีกุญแจ
โอเคตอนนี้เรามีเงิน เก้าพัน นะฮะ
แล้วก็ส่ง telescope ออกไป
จำได้นะว่าเนี่ยอยากไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู่โลกกว้าง
อืมอืมตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห
รำคาญแล้วนะไม่ได้เล่นนานจนฝีมือต่ำต้อยลงไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเองเขาจะบอกนะ ยานนี้สามารถไปนอกโลกได้ถึงยานจะเล็กแค่นี้ก็เหอะ
เออแล้วกูจะบอกเลยให้ตอนนี้หนูเล่นไปในฟิสิกากมากเลยตอนนี้จริงๆไม่ได้เล่นนานมากอะ
ใช่นะ
ตอนนี้ มือไม้สั่นหมดแล้วนี่อยากเล่นตารามเรนเจอร์เกินอะ
อ๋อคือมันแบบใจมันไม่ได้อยากเล่นเกม
ใจเจมันไม่ได้อยากเล่นจริงๆอะแต่มันต้องเล่นรอมันไม่มีอะไรเล่นอะบางครั้งก็ไม่หนุกอะขี้เกียจอะเออ
ไปโฟโอเค จรวด nooleus ขอให้ไปถึงเถอะ ขอให้มันไปถึงนอกวงโคจรได้ แค่นั้นพอ
อ้าว อ้าว ขอจัดแป๊บ อืม
ตอนนี้ยานอวกาศ nooleus ซึ่งยังซึ่งลดน้ำมันไปครึ่งเนื้อยังไปไหนเลย
Commence roll program.
telescope โปรแกรมแล้ว
Approaching engine cutoff.
อ่า ยานนิวรัสนี่แบกน้ำหนักได้น้อยมาก นี่แค่ telescope อันเดียวมันยังรับน้ำหนักไม่ไหวเนี่ยมันจะรับน้ำหนักอะไร ได้
Engine cutoff. Stage set.
แค่กล้องดูดาวเนี่ยมันยังรับไม่ไหวมันจะรับอะไรได้เหรอ จรวดนี่ควบคุมยากชิบหายเลย อ่ากำลังออกสู่โลกกว้าง เฮ้ย อวกาศแสนกว้าง ซึ่งมันก็ยังอัดอยู่มั้ง
เอออย่าอัดนานเกินนะครับ มันอาจจะเป็นเหมือนคลิปก่อนก็ได้นะ
เอ้ย นานเกินไม่เป็นไร มันแค่ ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเตือนก็จบ จริงอัดได้นานเป็นชั่วโมงยังได้อะ
อืม
โอ้โห การลงจอดด้วย ต้องขยายวงโคจรครับ
โอเคเดี๋ยวกูขอเข้ามาในถ้ำตรงนั้นก่อนใช่แบบแค่ตรงนี้เปล่าวะ
ซึ่งยากมากครับ
ไม่ยากเลย
เอ็นต้องเข้าสีม่วงอะจำได้
จำได้เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
เราก็ต้องขยายวงโคจรนะครับ ซึ่งการขยายวงโคจรนี่ไม่ใช่เรื่อง
กูเกลียดตัวนี้กูเกลียดแพงเกิน เกลียดแพงเกินบอย
Approaching
โอย บาย แจม
ตอนนี้ telescope พร้อมแล้ว ก็ลดความเร็ว แล้วก็เตรียม telescope ไปจอด
ออกเถอะขี้เกียจเล่นละ
โอเค ตอนนี้ก็มีคนมาจอดมอไซค์อีกเสียรบกวนเยอะจัง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราก็ยัง ยังคงหมุนอยู่ในระบบสุริยะแล้วก็เตรียมจอดที่ parking zone นะครับ
เปิดแอร์ไหม ครับเปิดแอร์ไหม
ก็ดีมั้ง
ไม่ไหวแล้ว
มันไม่น่าเคลื่อนที่แล้วงั้นก็ ถ่ายรูป
Payload released.
เย้
โอเคนะครับแล้วก็
เปิดแอร์เลยเหรอ
ร้อนใช่ไหมรู้
คุณผู้ชมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแอร์แล้วก็ไปฉี่แป๊บหนึ่งครับ คุณผู้ชมผมเปิดหน้าต่างไม่ได้
ปิดเขาเรียกเขาเรียกว่าปิดครับ
ผมแปดเขาแปดผมแปดเอามันคือสระอะไรกันแน่
อ๋อ ขอบคุณคลิปต้นฉบับจากอะไรก็ไม่รู้นะ แมงมุมเทรันทูล่าอยู่ในไทย
เดี๋ยวให้ดู นะครับ
เฮ้ยมันแมงมุมเทรันทูล่าจริงว่ะ
ครับขั้นแรกเดี๋ยว ลองใช้
เออ
ไม้เล็กๆแล้วกันครับแย่ดู มันจะมีเส้นใย อยู่รอบๆก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ เอาไม้แย่ดูว่ามีอะไรกันหรือเปล่า เส้นใยก็ออกไปแล้ว ต้องมีตัวอะไรสักอย่างข้างใน นะครับ เดี๋ยวยังไงดี
อันตรายไหมอ่ะ
หรือจะแย่
ไม่อันตรายมันเป็นแมงมุมเทรันทูล่ารู้จักใช่ไหม
น่าจะ
มันอยู่ในไทย
อ๋อ
จริงๆมันน่าจะอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วมันมาไหนอะไรอยู่ที่ไทยเนี่ย
มันมันอาจจะเกาะเครื่องบินมา
ไม่ใช่ คือเทรันทูล่าเนี่ยมันมันชอบกล้วย แล้ว
ก็ประเทศไทยมันปลูกกล้วยนี่
แล้ว ไม่ใช่ ไอ้ไอ้เนี่ยมันอยู่ที่ออสเตรเลียพี่พัทแล้วแบบเทรันทูล่าบางตัวมันมันที่มันจะเกาะอยู่ที่กล้วยแล้ว แล้วพอคนที่แล้วพอคนที่แล้วพอคนที่เก็บเกี่ยวไปอะมันมีเทรันทูล่าติดอยู่ แล้วแล้วพอเอาไปขาย แล้วพอคนที่ซื้อมาแกะดูเทรันทูล่าเออ ตรงมือนี่แหละ แต่ดีนะมันไม่มีพิษแต่ไงรู้ไหมมันเป็นแมงมุมที่ขนดกที่สุดและตัวใหญ่ที่สุด ในโลกนี้ นะฮะนี่ครับ นี่ครับ ขามันใหญ่กว่ามือเลยครับ
แล้วก็เราก็จะมา ทดสอบชิ้นส่วนผมจะให้ดูชิ้นส่วนของผมมีอะไรบ้างครับ ก็ผมก็มีพวก fairing ก็มีคริวแล้วก็มีอะไรสักอย่าง ผมจะปล่อยจรวดส่งยาโอไลออนไปแล้วกัน
เจ้าของบ้านเป็นเป็นแมงมุม
แล้วก็มีอะไรสักอย่าง
ใหญ่มาก
นี่ก็นะนี่นี่ผมให้
รู้แล้วครับว่าตำนานซอมบี้กับไข่ยักษ์ที่มันมาจากไหน
พี่พัด นี่นี่กูอุตส่าห์ให้ความรู้มึงเลยนะเนี่ยพูดจริง ความรู้นะเนี่ย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับพี่ลูกคุณกัน
เออรู้ แต่นั้นมันเรื่องราวนะมันเป็นเนื้อหาที่มันนานนิดนึง
เหรอแน่ใจนะ
อย่างไอตัวเนี้ยเพชรนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้ว
เมื่อคุณขุดอันนี้แล้วนะครับ คุณก็จะได้ไอฮาเคเทียมมานั่นเองนะครับ ซึ่งผมขอย้ำนะครับว่าขั้นต่ำใช้ Diamond Pickaxe นะครับคือ Pickaxe เพชรเลยตัวชิ้นนี้เลยนั่นเองนะครับ
เปิดฟิ ลลี่คุงเลยตอนนี้วะ
นี่คือขั้นต่ำที่คุณสามารถขุดไอ้เจ้านี้ได้นั่นเอง
โอเค เราจะมาประกอบยานโอไลออนบัน ด้วยสิ่งที่เรียกที่เป็นจรวด last stage นะครับ medium แล้วก็บล็อก แล้วก็โอไลออนคิวแคปซูลเอาเอาอ๋อ connector อืม โอ้คาโก้ใส่ของได้เพิ่มด้วยเหรอ ก็แบตเตอรี่กับออกซิเจน
อาถรรพ์อ่านก็ผิด โอ้อาจจะ
Five, four, three, two, engine start. Liftoff.
นี่มันยาอะไรเนี่ย
Power gear.
เออพี่พัดจริงๆพี่พัดไม่ต้องดูหรอก มันเป็นมันเป็นหนังสือ ผี
Approaching engine cutoff. Commence roll program.
ตอนนี้สกอร์โปรแกรมแล้วครับ
Engine cutoff.
โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่
Stage set.
พี่พัดรู้ไหมสลามเรนเจอร์ของหนูอะโหลดแป๊บเดียวเสร็จแล้วอะอะไรเนี่ยไฟเนเฟสติวัลฟัดกับใครเนี่ย
รู้
Approaching engine cutoff.
เอองง
มันมันเป็นฉากจบหนึ่งอะฟัดกับเอสอะไรสักอย่าง
Engine cutoff. Stage set.
ใช่ตัวนั้นหรือเปล่าไอหมีสีเงินอะ
ไม่ใช่ เนี่ย
อ๋อสกอตเป็นฉากจบ เป็นฉากจบอีกอย่างนึงถ้าเกิดว่าเราซื้อบอสใหญ่เสร็จแล้วแล้วเราสู้บอสใหญ่อีกทีนึงแล้วเราเข้าไปในเต็นท์นะก็จะเจอเนี่ย นี่กูสาให้ความรู้เกมมึงอะเนี่ย
และนี่เราต้องฟัดกับมันใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าแพ้คือ โอ้โห
มันคือคุณสกอตอะก็คือเราแหกรหัสจนมาเจอคุณสกอตไง คุณสกอตคนสร้างเกมอะ
อ๋อ แล้วนี่ต้องสู้ใช่ไหม โอ้โห แล้วกลุ่มแค่นี้จะสู้ได้เหรอวะ
ดูมัน ดูมัน
เออ ตายสิวันนี้
ไอ้เราวาสปัสเชยังรอด
เฮ้ย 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 ไอ้นี่มัน skill ชุบชีวิต
อ๋อ ดีว่ะ เราวาสปัสชัยเย เรียกวัวท่าซอมบี้ออกมา
โห คุณตะก๊อตนี่มี skill หลายอย่างมาก
ฮะ วัวท่าซอมบี้
เออ โอ้ยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
Stage set.
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย มัน
Crew module set.
เราจะปล่อยจรวดเข้าโลกแล้ว
โอ้แต่ก่อนนี่เด่นเชื่อ
เฮ้ยทำอะไรต่อวะ
สามสิบ ไปดูความรู้ดีๆ อย่างเช่น N E D ความรู้เรื่องสัตว์ นะ G เดี๋ยววะ นี่ไง หรือเปล่า อ่าถูกปะเนี่ย ถูกแล้ว
ตอนนี้กำลังลงแล้วครับ
มีพันกว่าวิดีโอกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้กูเห็นอะไร เมื่อกี้กูเห็นอะไร เดี๋ยวใจเย็น
อะไรหรอ
มันคงจะเป็นปลาดุกจริงๆนะเนี่ยโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่พี่พัดดูดิ
โอ้ จะไม่ควบคุมยานสักแป๊บนึงก็ไม่ได้ไงเนี่ย
ชอบดูตอนว่างๆ สนุกดี
ชอบเล่นตอนว่างๆ
ชอบดูชอบดู
เขาชอบเล่น เอ็งว่าไหมแบบเราดูเกมจากคนดังก็มาโหลดเล่นกันเองอะ
อืมกัน
ชอบอะ แล้ววงผีเขาเล่นฟันไอฟีเวอร์บอกว่าวะ รู้สึกว่าไม่นะ
แต่พี่แบงก์ก็ก็ดังอยู่นะ
ใช่ค่อนข้างดังดังพอๆกับพี่ซีบิงอะ
ไม่ หนูคิดว่าพี่สกิททีวีมากกว่าที่ดังกว่าพี่แบงก์กาโมหรือพี่พี่ติบิง เพราะพี่แบงก์กาโมมี subscribe หนึ่งแสนเองตอนนี้ ตอนนี้พี่สกิททีวีเป็นล้านแล้วว่าจะสองล้านอยู่นั่นน่ะ
ใช่ เขาบอกว่าพี่แบงค์พี่แบงค์แบบฐานะพอๆกับพี่แป้ง
พี่แป้งพี่แป้ง โอ้แมทเทียบอย
เขาแบ่งเขาแบ่งกลุ่มพวกนี้ว่ากลุ่ม subscribe เขาแบ่งกลุ่ม
โอ้
subscribe พวกนี้ว่ากลุ่ม subscribe แสนถึงห้าแสน
เดี๋ยวนะพี่พัดเดี๋ยวหนูจะเอาอะไรให้พี่พัดดูโคตรใหญ่เลยแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ถึง เดี๋ยวก็ถึงละ มันเป็นความรู้จริงๆอะ แต่ตอนเนี้ยทีวีหนูว่าถูกเอาออกไปแล้วไม่รู้ทำไม
เออเขาก็มี
เนี่ย
โอ้มันกระดูกวะเนี่ย
เออปลาดุก
ผมนี่อึ้งเลย
เออ
งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยไม่ใช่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  เอา เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ
แบตเตอรี่ชาร์จ้เต็ม
ยโคตรใหญ่อะ
อ๋อ